โอเคครับ ก็ อยู่กับผม THEMriseeyou นะครับ ไฟ8เนาะ เดี๋ยว ทำฟูเลยหรือเปล่าคืนนี้ ไฟ6เลยนะครับผม โอ้โห7แหก ยัน10เอาไม่อยู่ เดี๋ยวนะครับ ไฟมันยังมีเหลืออยู่ตัวไหนไหมเนี่ย จะได้ใส่ไหมเนี่ยทลายมันเนี่ย ทลายอยู่ไหนวะ เห็นแต่ทลายสี เหลือเท่าไหร่ให้มา8ก้อน แหกก้อนที่7เหลือ1โอ้ ไม่มีช่องเก็บของ โคตรเซ็งฮะ ไฟ8นี่จะได้ไฟไหมเนี่ย โอเคไป8ละ เฮ้ย ออฟ1นะครับ ออฟ2นะครับ ออฟ3นะครับ ออฟ4ครับ อุ้ยเสียงฟ้า ออฟ5ครับ ออฟ6ครับ ออฟ7ครับ ออฟ8ครับโอเค เสร็จแล้วครับผม ตังกูมีน้อย เหลือแค่100 กว่าเอ็ม ได้อะไรมาเยอะใน7ลม33นอก22น้ำพิษ เป็นการสุ่มที่แบบ8ก้อนแบบรวดเร็ว จะทำฟูลแล้วเนี่ย จะทำฟูลแล้วครับผมเดี๋ยวนะรอสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวตอนนี้ ให้ไปเอาวินซิงที่ A ก่อนนะครับ145 บาทนะครับผม145 บาทเพื่อจะใส่ทีเดียวผ่านนะครับไม่ต้องเสียเวลา นะครับผมในวันนี้ไม่อยากเสียเวลาแล้วนะครับผม โอเคในระหว่างนี้นะครับผม เราก็ไปลื้อไอเทมก่อน ทวนยังยืนรออยู่ นะไปลื้อไอเทมก่อน ทลาย5 เปอร์ เราเอาทลายให้ทวนครับ ทวนไม่มีตังค์เลย หลายมาก มันก็จะมั่ว ยุ่งๆนิดนึง นะครับ โอเค ทลาย5 เปอร์มาแล้ว เดี๋ยว เราเอาของที่ไม่ใช้ไปก่อน ดาบ เล่มแรกผมบวก4แตกครับเล่มที่2เราให้เจนบวกนะครับผมยันก็ในตัวทวนนี่แหละ นะครับ มันจะมีคลิปเป็นต่อเนื่องเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับผม แต่คลิปนี้น่าจะจบในทีเดียวนะครับ วินซิงไม่ต้องใส่ยัน นะครับผมเดี๋ยวผมต้องไปช้อปปิ้ง ในตลาดไหม นะครับน่าจะต้องไปช้อปปิ้งในตลาดแบบ นะครับผม โอเค ในระหว่างเจนไปรับของที่ เอนะครับผม วินซิงเดี๋ยวเรา โอ้เสียงหมาดังยัง เดี๋ยวเราต้องไปหาไอเทมก่อน นะครับ วินกลาง โอ้โห โอ้โห วินกลาง 4,000 ร้านไหนเด็ดเนี่ย 4,000 หมดเลยวินกลาง ร้านไหนเด็ดสุดครับ ไม่รู้ดิ ปัญหาโลกแตกแล้ว ร้านไหนวินกลางเด็ดวะ ของขายไม่ได้ขายครับตอนนี้ 4,000 เนาะ เบิกออกมา 3,000 เดี๋ยวค่อยหาใหม่ ดาบมีของจะได้ฟาร์มยาวๆ ต้องทยอยขายของในคลังบ้างนะครับงานนี้ ร้านไหนเดียว บุ้ง 4,000 พอดีเป๊ะ เล็กๆน้อยๆก็เอา วิญญาณล่าง โอ้โหห่างกัน1 สลึง หวังว่าจะติด นะครับ เดี๋ยวเราไปส่งอีกห้องก็แล้วกัน โอเค มาอยู่แนว12ต่อครับ เอาของไปให้ตัวทวน นะครับทวนจะ เป็นตัวออฟ แล้วก็เอาเงิน ไปให้อีก 500M โอเค หาเมื่อไหร่ก็ได้ครับตังค์ นะครับผม เดี๋ยวเราต้องใส่วินล่างก่อน เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง โอเคฮะตอนนี้ หลังจากรับของจาก A เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา มารับของที่ทวนนะ รับของที่ทวน นะครับผม อ้าวลืมลูกแก้ว นะครับยัน20 quest event นะครับ ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง นะฮะ quest ซอนอูนี่แหละ เดี๋ยวรอสักครู่นึง รอเดล item ก่อน โอ้โห เดี๋ยวเรา ออกทวนเลยแล้วกัน ค่ำคืนนี้จะหมู่หรือจะจ่า เรามารอดูกันนะครับ <coughs> นะครับผม นี่ใส่เลย วินซิงไม่ต้องยันครับ ติดอยู่แล้ว แต่ตอนทำฟูนี่นะครับ ยังไง โอ้โห 4,000 4,000 M หายไปในพริบตา ยัน20 เปอร์ ไม่อยู่อ่ะ หัวร้อนเลยทีนี้